รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z TV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอและ Z-TV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกในวันนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบความเร็วต้องห้ามพลาดเลยนะคะพอ Z Street ในวันนี้กูรูยุทธและหนุ่มแอมเขาจะพาพวกเราไปพบกับรถต้นแบบกัน จะเป็นรุ่นไหนนั้นตามพวกเขาไปแซ่กันเลยค่ะ
สวัสดีครับพวกเราสองคนนะฮะแล้วก็สวัสดีพี่ยุทธอีกครั้งหนึ่งนะฮะสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับน้องแอมครับ
วันนี้ผมเอาใจสายซิ่งแน่ๆนะฮะกับคันใช่ฮะคันนี้ที่จอดอยู่
ซิ่งมาก
บอกไว้ก่อนว่าของแต่งเนี่ยทะลุไปแล้วเกิน 800,000 บาทนะครับพี่ยุทธครับคันนี้เดิมๆเป็นรถรุ่นไหนครับ
ๆครับ
แล้วก็ยังไงบ้างฮะ
สเปครถเขาก็คือ Isuzu Cab 4S ก็คือคำว่า
ครับผม
Cab 4 ก็คือรถยนต์ปิกอัพแบบ 4 ประตูรุ่น
ครับ
S ก็คือรุ่น Standard
อืม
หมายความว่ารุ่นนี้ถ้าเราซื้อตั้งแต่ป้ายแดงนี่นะครับไฟหน้าจะเป็นแบบตาเพชรที่เรียกว่า
ครับ
Multi Reflection
ครับผม
ครั้งนี้กลายเป็นว่าวัยรุ่นชอบ ด้วยการที่ซื้อรุ่นนี้แล้วก็ไปเปลี่ยนข้างหน้า
อ๋อ
ใส่ไฟหน้าใส่กระจังหน้าใหม่
เพิ่มความหล่อเข้าไป
ใช่ครับ เขาก็เลยใช้เป็น
ครับ
Isuzu by LED นะครับ เพราะฉะนั้นไฟ Daytime Running Light มาไฟต่ำไฟสูงเป็น
ครับ
LED แล้วก็กระจังหน้าครับ กระจังที่เดิมๆมาจากโรงงานยังอยู่แต่เขาไปเปลี่ยนโลโก้โดยใช้สแตนเลส
ครับผม
วันนี้ Iron Bar มาแบบเต็มยศมากนะครับ
โอ้โฮ
ก็คือ Iron Bar เนี่ยเป็นสิ่งที่มาติดตั้งกับรถยนต์อย่างเช่นนะครับ
ครับ
ติดที่กระจังหน้าเป็นแบบเงินเงาเป็นสแตนเลสหรือ
ครับผม
ที่ห้อยในส่วนของมิเตอร์หรือว่าเกจได้ครับ
โอ้ Defi ครับผม
แล้วก็ในส่วนของ X bar ด้านหลังครับน้องแอม
ครับผม
X bar ด้านหลังแล้วก็ตัว X bar ในห้องโดยสาร
อันนี้คืองานแบรนด์ของไทยแลนด์เลย
คนไทยครับแล้วก็ยอดขายสูงมาก
โอ้โฮฝีมือดีมาก ครับผม
ทีนี้จุดสังเกตครับก็คือว่าวัยรุ่นเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องแต่งอย่างแรกคือได้รถมาปุ๊บแน่ๆแล้วฝากระโปรงเขาก็จะใส่เป็นคาร์บอนคอมโพสิต
ครับ ครับผม
ฝากระโปรงบางท่อนแก้มด้วยประตูด้วย
อืม
แล้วก็มีแกบหลังคา แล้วก็ฝาปิดกระบะท้าย
ครับ
วันนี้ก็ใช้ของมอนซ่าก็เป็นน้ำหนักเบาแล้วก็ชิ้นงานเรียบร้อย
เห็นเบาๆแบบนี้ลวดลายอย่างงี้แต่แข็งแรงนะ
นะครับ แข็งแรงมากครับก็คือเขาทนแรงกระแทก
ครับผม
แล้วก็การที่ลูกค้ามองว่าน้ำหนักเบาเนี่ยประโยชน์คือเขาอาจจะมองว่าคนที่แบบขับรถสายวัยรุ่นชอบน้ำหนักเบาใช้งานง่ายๆนะครับ
ครับผม ครับ อืม
คันนี้จัดทรงด้วยการที่ใส่ชุดโหลดช่วงล่างนะครับตอนนั้นก็จะเป็นของ
ครับผม
Aztec นะครับ
อืม
แล้วก็ใส่ล้อแท้ ล้ออันนี้เป็นล้อของ Ray นะครับตัว T37 ขอบ
ครับผม
18 นิ้ว แล้วก็มาเจอกับยาง Toyota นะครับคือ
ครับผม
T1S ยางซิ่งเลย
ครับ โอ้โฮทั้งล้อทั้งยางนี่ลายวัยรุ่นถูกใจแน่ๆ
เต็มเต็มครับ คันนี้ใช้เบรก Endless
โอ้โฮ
ข้างหน้า 6 pot นะครับ ข้างหลัง 4 pot เบรก Endless หน้าหลังนี้ต้องมีสัก300,000กว่าบาท
ใช่เป็น Monoblock ไหมครับ
ใช่ครับ monoblock ครับ
โอ้โฮสุดยอด
เลข 6 ด้วยนะครับ
ครับผม
ทีนี้การขับรถตรงนี้จะเห็นนะครับว่าใส่ไว้สเต็มเบรกก็มาขนาดนี้
อืม
แสดงว่าต้องมีอะไรไม่เหมือนเดิมนะครับ
ไม่ธรรมดา <laughs>
วันนี้เครื่องยนต์ 1.9 Gen 2 ครับ ดูจากสติกเกอร์ 1.9 Gen 2 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตร เปลี่ยนเป็น 350 แรงม้า 600 นิวตันเมตร
โอ้
แต่แรงม้าแรงบิดขนาดนี้นะครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าเราไม่ต้องเค้นครับเราติดตั้งเพียงแค่กล่องพ่วงเพิ่มแรงม้า
ครับ ครับผม
แล้วก็มีการเปลี่ยนชิ้นส่วน turbocharger จากเทอร์โบ
ครับผม
1,900 ไปใช้เทอร์โบ 3,000 อีซูซุ
ทำ
ขึ้นมาเรียบร้อย
ทำ step นี้ดูไม่ค่อยยากเท่าไรเออครับ
ใช้เงินน้อยนะครับ เขาเรียกว่ารถแรงแปลงน้อย
อืม
จุดต่อมาครับแรง
ควันเดี๋ยวควันดำไหมครับ
ไม่มีควัน
โอเค
สิ่งสำคัญครับก็คือว่าเมื่อแรงขนาดนี้คลัตช์ติดรถเอาไม่อยู่ครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นคลัตช์
อา
BRC แล้วก็คันนี้ตกแต่งห้องเครื่องยนต์ให้สวยงามด้วยบางมด Racing BRD Racing Shop แล้วก็ถ้าเรามองในการใช้รถยนต์เนี่ยทำสวยทำแรงการขับต้องเข้าที่เขาก็เลยเนรมิตในส่วนของห้องโดยสารใหม่
ครับผม
ห้องโดยสารใช้เบาะรถแข่งเคอร์กี้
ครับผม
บางท่านมองโอ้โหมันแบนแต่น่าจะนั่งได้ยังไง
อะฮะ
นั่งสบายแน่นอนนะครับ
ครับผม
แล้วก็เข็มขัดนิรภัย 5 จุดมาพร้อมๆกับมิเตอร์เกจอีก
safety safety
6 อันพวงมาลัยใช้ Nardi แล้วก็ใช้แบบคอแบบพับได้มาแบบครบหมดลูกค้าท่านใดชอบอะไรแต่งแบบไหนก็เน้นถึงความปลอดภัยในการใช้งาน
ครับผม คอพับ Workwell ครบเซตเลยครับ ครับผม
แล้วก็ดูตามความเหมาะสมของการใช้รถยนต์ด้วยนะครับ
ครับผมรวมถึงกระจกข้างนี่เป็น Cup Square ด้วยนะครับ
อันนี้คือ Craft Square ของแท้เลย
ก็เรียกว่าแต่ละจุดงบประมาณนี่คือเยอะอยู่แล้วใส่ของแท้ทุกจุด
800,000 ครับ อันนี้จัดเต็มแล้วก็อยากเรียนว่าทำเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้บริโภคชอบอะไรใช้อะไรก็คือดูตามงบที่เราต้องใช้ใช้เท่าที่จำเป็น
ครับผม ครับ
แต่ต้องเน้นความปลอดภัยในการใช้รถ แล้วก็การใช้อุปกรณ์ตกแต่งที่ถูกต้องด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ยุทธมากๆนะครับนะฮะจัดเต็มทุกอนูอีกแล้วนะครับยังไงก็อยากจะฝากคันนี้ไว้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
เอต้องขอขอบคุณ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะ
ZTV ZTV.
ตอนนี้นะคะเออยู่ที่ Fabio Italian Steakhouse จะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารอิตาเลียน ต้องบอกว่าร้านนี้นะคะ เป็นอาหารอิตาเลียนที่โด่งดังมาก เพราะว่าอยู่คู่คนไทยมากว่า 20 ปีแล้วนะคะ สาขาแรกเนี่ยเขาเปิดที่สุขุมวิทแล้วก็ย้ายมาที่บองมาเช่ จนมาถึงสาขาปัจจุบันนี้ที่เอ๊นั่งอยู่ตรงนี้อยู่ที่หมู่บ้านพงเพชรการบินไทยค่ะ แล้วอาหารอิตาเลียนของที่นี่เขาก็จะปรับรสชาติให้ถูกปากคนไทยมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ มีเมนูให้เลือกแบบหลากหลายเมนูมากๆ วันนี้เอเลือกมาชิมกันวางอยู่ทั้งหมดตรงหน้าแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชิมกันนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ ไปเริ่มประเดิมกันที่อย่างแรกเป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลน้ำซุปที่ข้นๆเนี่ยเป็นเห็ดล้วนๆเลยนะคะ ด้วยความที่เขาไม่ได้ใส่แป้งนะคะ มันก็จะเป็นเห็ดแล้วมันจะมีความหวานแบบกลมกล่อม เมนูนี้นี่เอว่าคนไทยชอบแน่นอนค่ะ เมนูต่อมานะคะเป็นสลัดฟาบิโอก็จะเป็นเบคอนเป็นผักก็ชีสมาลองชิมเลยค่ะ น้ำสลัดจัดจ้านมีความเป็นไทยที่ชอบมากก็คือชีสที่เขาให้จุใจจริงๆค่ะ ไปต่อด้วยเมนูพิซซ่าเลือกมาเป็นพิซซ่าโฟร์ซีซั่นก็จะมีซีฟู้ดคาบิโอซา Hawaiian แล้วก็ซาลามี่ค่ะ ร้านนี้นะคะซอสหรือแป้งต่างๆเขาจะทำเองเขาเป็นแบบอิตาเลียน homemade ทุกอย่างก็จะมีรสชาติที่พิเศษของมันไม่ซ้ำใครค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นฟิวชั่นแบบไทยๆบ้างนั่นก็คือสปาเกตตี้ปลาสลิดมาลองชิมกันเลยนะคะ สปาเกตตี้หอมพวกกระเทียมพริกแห้งนะคะ และปลาสลิดก็ชิ้นแบบเต็มคำเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายอาหารคาวด้วยเมนูสเต็กทาจิมะวากิว import มาจากออสเตรเลีย เป็นส่วน striploin แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซอส 2 อย่าง น้ำเกรวี่ น้ำจิ้มแจ่วนะคะ เนื้อของเขานะคะก็จะเป็นส่วน striploin ที่มันจะมีแบบมันแซม มีน้ำจิ้มแจ่วตัดเลี่ยนได้เลย แล้วคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบเป็นแบบอิตาเลียนหน่อยก็ราดน้ำเกรวี่ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบทานอาหารอิตาเลียนอร่อยๆบรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนนั่งทานอยู่ในบ้านตัวเอง ต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ Fabio Italian Steakhouse การเดินทางก็หาไม่ยาก ถ้าคุณผู้ชมขับรถมาทางเลียบคลองประปาฝั่งแจ้งวัฒนะ เลี้ยวเข้ามาในหมู่บ้านพงเพชรการบินไทย แล้วตรงเข้ามาประมาณ 300 เมตร ก็จะเจอร้านอยู่ฝั่งขวามือ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน Z-TV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
ZTV. ZTV.
Z News วันนี้เอก็มีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดจัดกิจกรรมให้สื่อมวลชนได้ทดสอบ Mercedes-Benz The New E-Class โดยมากับ 2 ขุมพลัง ทั้งในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินผสานพลังมอเตอร์ไฟฟ้า ด้วยเทคโนโลยี Plug-in Hybrid Generation ที่ 3 และรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลพลังแรง แต่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยค่ะ Mercedes-Benz E-Class ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ด้วยยอดขายสะสมมากถึง 14 ล้านคันทั่วโลก และในประเทศไทยก็สร้างยอดขายได้อย่างต่อเนื่อง และครั้งนี้ทุกคนก็ได้สัมผัสถึงประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกับการปรับโฉมใหม่ Mercedes-Benz The New E-Class ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ของชุดแต่งที่มีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูล้ำสมัยยิ่งขึ้น ด้วยแรงบันดาลใจจาก AMG Performance Model สะท้อนเอกลักษณ์ตามแบบฉบับของรถยนต์รุ่น E-Class ภายในห้องโดยสารดีไซน์หรูหราด้วยการออกแบบที่เติมเต็มความสปอร์ต เบาะนั่งเพิ่มความกระชับในทุกรูปแบบการขับขี่ แม่นยำทุกการควบคุมด้วยพวงมาลัยดีไซน์สปอร์ตใหม่ สามารถปรับอารมณ์ของรถให้เป็นไปตามความรู้สึกด้วยไฟล้อมรอบห้องโดยสารที่เลือกปรับได้มากถึง 64 เฉดสี เปลี่ยนสีอัตโนมัติแบบเคลื่อนไหวให้เลือกได้มากถึง 10 แบบ Mercedes-Benz The New E-Class คือยนตกรรมอัจฉริยะที่สะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์ใหม่สุดโฉบเฉี่ยว ใครที่มองหาที่สุดของความหรูหราและความสง่างามในสไตล์สปอร์ตเพื่อความเพลิดเพลินในทุกการเดินทางไปหาคำตอบได้ที่โชว์รูมและศูนย์บริการ Mercedes-Benz ทั่วประเทศไปกันได้เลยค่ะ บริษัทไทยบริดจสโตนจำกัดแถลงเผยแผนธุรกิจประจำปีพุทธศักราช 2564 พร้อมมุ่งส่งมอบคุณค่าให้แก่ลูกค้าและสังคมไทยของทุกจุดหมายที่แตกต่างอย่างยั่งยืน ผ่านโซลูชันที่พัฒนาการเดินทางเพื่อความปลอดภัย ความมั่นใจ และเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจครั้งนี้ Bridgestone ยังได้เปิดตัว tagline ใหม่ Solutions for Your Journey ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เพื่อแสดงเจตนารมณ์และความมุ่งมั่น สู่การเป็นองค์กรผู้ส่งมอบโซลูชันอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิดโซลูชันของทุกจุดหมายที่แตกต่าง Bridgestone ร่วมอยู่เคียงข้างการเดินทางของผู้คนบนท้องถนน โดยหน้าที่คือการขับเคลื่อนทุกชีวิตไปสู่จุดหมายได้อย่างปลอดภัย ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมส่งมอบผ่านโซลูชันเพื่อให้ทุกชีวิตในสังคมปลอดภัย ตอบทุกโจทย์ความต้องการของคุณของโลกนับตั้งแต่วันนี้สู่อนาคตต่อไปข้างหน้า เจตนารมณ์ในการดำเนินธุรกิจของ Bridgestone ไม่เพียงมุ่งแสวงหาแต่ผลกำไรเท่านั้น แต่เกิดจากความมุ่งมั่นที่จะตอบแทนสังคมด้วยการพัฒนาความปลอดภัย ตลอดจนส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ตามพันธกิจที่ว่ารับใช้สังคมด้วยคุณภาพที่เหนือกว่า
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอ๊ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ Fabio Italian Steakhouse สวัสดีค่ะ